สวัสดีครับทุกคน วันนี้คุณหนึ่งพาทุกคนมาเที่ยวไนท์พลาซ่าเชียงรายนะครับ ซึ่งคุณหนึ่งก็ไม่ได้มานานพอสมควรนะครับ ไม่มาเดินเลยนะฮะ ทุกครั้งมาแต่เดินแต่ถนนคนเดินนะครับ วันนี้มาไนท์พลาซ่านะครับ วันนี้ดูบรรยากาศแล้วกันนะครับ เราเข้ามาเลยเห็นต้นตรงนี้เลย น่าเป็นซากุระหรือเปล่า สวยมากเลยนะครับ ก็อยู่ที่ถนนขนส่งเชียงรายหนึ่งนะฮะหรือขนส่งเก่าเชียงรายนี่แหละนะครับ ในยุคก่อนๆนะที่คุณหนึ่งเคยมานะ โอ้โห ตรงนี้เต็มหมดเลยนะทุกคนนะครับ หรือว่าคุณหนึ่งมาวันวันพุธหรือเปล่า หรือว่าตั้งแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ ทุกคน เนี่ยเดินไปดูครับ มันมีสินสินค้าขายหลากหลายอย่างนะเนี่ยฝรั่งมาเที่ยวเยอะเลย อือหือ สินค้า โอ้มีผลไม้มีเยอะมากเลยนะครับเนี่ย อืม ยังมีลานตรงนี้อยู่นะครับ ฟังเพลงนะฮะ อืม เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อืม อืม ส่วนมากจะเป็นเสื้อลายไทยลายต่างๆนะครับ แล้วก็เสื้อชนเผ่านะฮะ นี่ฮะ ฝรั่งมาเที่ยวเยอะมากเลยนะทุกคน นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะทุกคน นี่ฮะ ตรงนี้คือมุมป้ายทางเข้านะครับ มีสองทางนะครับ นะ นี่ฮะ มาเยอะมากเลย ของขายเยอะนะเนี่ย นึกว่าจะไม่มีนะ โอ้โห มีเยอะมากๆเหมือนกัน นี่ฮะ อืม มีร้าน มีร้านนี้ด้วยนะเนี่ย อืม แต่ก่อนนี้ขายเต็มเลยฮะ เสื้อผ้าไทยทั้งนั้นเลยทุกคน โอ้นี่ฝรั่งต่อแถวซื้ออะไรเนี่ย น่าเป็นมะม่วงนะ มาดูกัน โอ้โห น่าจะ ไอติมมะม่วงนะฮะ มุมครัวไนท์พลาซ่านะครับ ตอนนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ ต่างชาตินะครับ ก็มีเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะมีคาบาเร่โชว์ด้วยนะทุกคน โอ้โห เนี่ย เออ ยังคึกคื้นเหมือนเดิมนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูโซนหนึ่งนะครับ ก็มีสองโซนแหละทางเดินนั่นแหละทุกคน อันนี้จะมีไปกลับได้นะ มีสองโซน นะมีช่องสองช่องทาง มีหมอดูขัดเล็บด้วยนะเนี่ย โอ้ขายของเยอะมากเลย ส่วนมากเป็นนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้สินค้าลายไทยหมดเลย โอ้มีนวดด้วยนะฮะ เดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆให้คนได้เห็นเลยนะฮะ มีกระเป๋าครับ โอ้ เสื้อลายช้างก็มีนะ โอ้โห อันนี้ก็มุม ขายของ กระเป๋าทั้งนั้นเลย กลับมาด้านนี้ก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรนะ นี่แหละที่มีคือลานไนท์พลาซ่าตัวนี้นะฮะร้านทานข้าวนะครับ นะ ก็ก่อนตรงนี้เต็มหมดเลยนะ ตอนนี้โล่งเลย ให้เด็กได้เล่นกันนะครับ นี่ร้านไนท์พลาซ่า อันนี้คือลานไนท์พลาซ่านะครับ วันนี้คนเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย เนี่ย สินค้าข้าง มีสองฝั่งนะฮะ มีเยอะด้วย อาหารเยอะมาก มีหลายอย่างนะ มีหมูจุ่มบ้างอะไรบ้างอะไรบ้าง เนี่ยหมูจุ่มนะ ซื้อมานั่งกินตรงนี้กันนะฮะทุกคน โอ้หลายอย่างเลย โอ้โห เนี่ยอาหารนะทุกคน เลือกได้ตามใจชอบเลยนะฮะ มีทั้งสองฝั่งเราเลือกเองเลยนะครับ ก็เมนูก็คล้ายๆกันแหละนะครับส่วนมากก็มานั่งกินฟังเพลงแล้วนั่งดื่มเบียร์กินอาหารกันนะครับ เดี๋ยวผมสั่งร้านนี้แหละ ตอนนี้คุณหนึ่งนั่งตรงกลางเลยนะครับ ใกล้ๆหน้าเวทีนิดหนึ่งนะครับ จะได้เห็นบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆเลยนะทุกคน ผมว่าโอเคเลยอ่ะ วันนี้ผมสั่งต้มยำกุ้งนะฮะ ทุกคนดูถ้วยจานเนี้ยทุกคนว่ากี่บาท หนึ่งร้อยบาทเองนะคน กุ้งมีเห็ดโอ้โหครบหมดเลย เราสั่งอันนี้อีก ยำ หมูยอนะครับ ทั้งหมดเนี่ย ราคาร้อยแปดสิบบาทนะครับ ร้อยแปดสิบบาท อันนี้แปดสิบอันนี้ร้อยหนึ่งนะครับ แต่ถือว่าไม่ไม่ถูกไม่แพงเกินนะครับ เดี๋ยวข้าวได้ฟรีนะขอแถมให้เลยนะครับ นั่งฟังเพลงตรงนี้ด้วยนะฮะ โอ้ยโซนนี้ก็น่าทานทั้งนั้นเลยเนี่ยอาหารเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะทุกคน อยู่ใกล้หน้าขอบเวทีเลยนะครับ โอเคใครที่สนใจก็มาเที่ยวนะไนท์พลาซ่าได้นะครับ ตรงนี้นะครับมาเที่ยวเดินซื้อของแล้วก็มา นั่งกินบรรยากาศตรงนี้นะครับ